รู้ไหมคะว่าประเทศไทยมีทุนสำรองทะลุ 8.66 ล้านล้านบาท และตุนทองคำมากกว่า 234 ตันเลยค่ะ มากกว่ากัมพูชาที่มีเพียง 54 ตัน และทุนสำรองไม่ถึงล้านล้านบาทค่ะ Classic Gold ระบุว่าประเทศไทยมีปริมาณสำรองทองคำ 234.52 ตัน ส่วนกัมพูชามีปริมาณสำรองทองคำ 54.43 ตัน และประเทศไทยมีทุนสำรองระหว่างประเทศมากกว่ากัมพูชาอย่างชัดเจน โดยไทยอยู่ที่ 2.62 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และกัมพูชาอยู่ที่ 1.8 ถึง 2.25 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ไทยมีทุนสำรองรวมราว 8.66 ล้านล้านบาท ส่วนกัมพูชามีเพียง 0.6 ถึง 0.74 ล้านล้านบาทค่ะ เท่ากับว่าประเทศไทยมีทุนสำรองมากกว่ากัมพูชาสูงถึง 12-14 เท่าเลยค่ะ ดังนั้นแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีทุนสำรองมากกว่า ทำให้มีความมั่นคงทางการเงิน รับมือได้ดีกับความไม่แน่นอนค่ะ เช่น รักษาค่าเงิน นำเข้าส่งออกกัมพูชาทุนสำรองน้อยกว่า เสี่ยงต่อการขาดทุนสำรอง และผลกระทบทางเศรษฐกิจมากกว่านั่นเองค่ะ
Share2Trade.